โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี รับการนิเทศห้องเรียนวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ และบูรณาการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐานขับเคลื่อนนวัตกรรม กลุ่มบริหารงานบุคคล นำโดย ดอกเตอร์กิติยาธนพัฒน์วุฒิกุล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โครงสร้างด้านการบริหารงานบุคคล แบ่งขอบเขตงานออกเป็น เก้า งาน งานสำนักงาน งานวินัยและรักษาวินัย งานส่งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ งานวางแผนอัตรากำลัง งานทะเบียนประวัติ งานสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง งานลูกจ้างชั่วคราว งานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และงานส่งเสริมวิทยาฐานะ กลุ่มบริหารงานบุคคล พัฒนาระบบการบริหารให้มีประสิทธิภาพ โดยเน้นการมีส่วนร่วม กำหนดหน้าที่ ความรับผิดชอบ ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์โรงเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุน ครูและบุคลากร ให้ได้รับการพัฒนาตามสมรรถนะวิชาชีพครู เพื่อสร้างความมั่นคงและความก้าวหน้า ส่งผลให้งานประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนอัตรากำลัง วิเคราะห์วางแผนอัตรากำลัง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยกำหนดจากเกณฑ์มาตรฐานอัตรากำลัง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่กคศได้กำหนดไว้ โดยเริ่มจากการสำรวจความต้องการ วิเคราะห์จัดทำแผนอัตรากำลัง เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนสรรหาบุคลากรที่สอดคล้องต่อความต้องการของสถานศึกษาที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน แบ่งออกเป็นผู้บริหารจำนวน ห้า คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน และบุคลากร สามสิบแปด คน การจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานบริหารงานบุคคล มาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่ง ที่องค์กรจะนำมาใช้ในการบริหารงานบุคคล ซึ่งผู้ปฏิบัติงานต่างจะได้รับประโยชน์ จากการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานมาใช้ร่วมกัน กลุ่มบริหารงานบุคคลมีการจัดประเมินผลการปฏิบัติงาน ของบุคลากรที่ได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งจัดทำตัวชี้วัดตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน ที่กำหนดได้อย่างเป็นระบบ มีความโปร่งใส และจัดประชุมชี้แจงให้ข้าราชการและบุคลากรทราบ เพื่อประกอบการพิจารณาผลประโยชน์ตอบแทนความดี ความชอบแก่ผู้ปฏิบัติงาน กลุ่มบริหารงานบุคคล ยึดหลักดำเนินงานโดยใช้ พี ดี ซี เอ Model ภายใต้กรอบ Personal คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา นำไปสู่การปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ กลุ่มบริหารงานบุคคล ได้ยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่ครูที่ได้รับเลื่อนวิทยาฐานะ ได้รับรางวัลครูดีเด่น หรือรางวัลอื่น ๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ครูในการพัฒนาตนและแบบอย่างที่ดีสืบไป ส่งเสริมให้บุคลากรมีพฤติกรรมในการรักษาระเบียบวินัย ควบคุมการประพฤติปฏิบัติของตนเอง ให้อยู่ในกฎระเบียบของหน่วยงานและสังคม ซื่อสัตย์ สุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยยึดถือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อส่วนรวมเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้บุคลากรแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ และมีมารยาทที่ดีงาม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์และสังคม ให้สมกับคำกล่าวที่ว่า ครูคือปูชนียบุคคล